ค่ะอาจารย์สาธุ สาธุ <laughs> สาธุมาในแม่เนาะนะครับมาในแม่นะครับสามตัวตรงนะครับมาอีกในแม่เนาะ นะ มาอีกในแม่สามตัวตรงนะครับนะที่ผมบอกอยู่นี่นะครับนะที่ ผมบอกอยู่ตรงนี้นะครับนะไม่ใช่ว่าไม่เคยแตกสามตัวตรงนะครับนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยแตกสามตัวตรงนะครับนะส่วนมากทุกคนจะรอสามตัวจากผมนะครับส่วนมากจะรอสามตัวนะครับนะ628นะครับ628นะ628นะครับต้นปีบางยานี่นะครับถ้าใครติดตามผมนะครับ ตอนนั้นนะครับ สามตัวตรงนะครับแตกให้ดูแล้วนะครับแตกให้เห็นแล้วพี่น้องนะครับนะใครพร้อมรับสามตัว ไม่ใช่สามตัวยังไม่ได้ใครพร้อมรับ เลขก่อนอั้นแล้วนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ นะจิ้มแล้วนะครับเพื่อเพื่อนแล้วพิมพ์พร้อมมานะครับนะผมยังรอทุกคนอยู่เด้อนะครับ ใครไม่พิมพ์นะครับแสดงว่ายังไม่พร้อมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ก่อนอั้นทุกคนก่อนอั้นนะครับงวดหนึ่ง งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2564นะครับเลขคู่นี้นะครับคิดว่าจังได้ก็อันพี่น้องนะครับคิดว่าจังได้ก็อันนะครับ นะ หนึ่งในนั้นนะครับ หนึ่งในนั้น มีเลข4พี่น้อง <laughs> หนึ่งในนั้นมีเลข4นะครับในนี้มีเลข4นะครับนะในนี้มีเลข4ทุกคนคิดว่า4อะไรครับผม คิดว่าเป็นเลข4อย่างพี่น้อง4อะไรเอ่ยนะครับที่ดังที่สุดนะครับที่ดังที่สุดดังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะก่อนอั้นนะครับใครทันก็ทันเด้อนะครับใครไม่ทัน ผมขออนุญาตลบคลิปเด้อทุกคนนะครับ เนาะขออนุญาตลบคลิปนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับหรือสำหรับใครที่ต้องการแนวทางนะครับก่อนหน้านี้ผมแจกไปแล้วนะครับผมแจกไปแล้วนะครับ1คู่ นะแจกไปให้แล้ว1คู่นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันจิ้มแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับทักแชทแจ้งแอดมินได้เลยนะครับเนาะ แจ้งแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาแนวทางไปส่งให้ถึงที่นะครับก่อนอั้นประจำวันที่1 กรกฎาคม 2564ครับผมนะใครยังไม่จิ้มลิงก์จิ้มก่อนเด้อ รออยู่นะครับ มีเลข4แน่นอนพี่น้องเลข4แน่นอนนะครับเลข4แน่นอน นะตั้งแต่ต้นปีแล้วผมบอกเลยนะครับนะ เอาง่ายๆนะครับนะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับนะมีเลข4แน่นอนนะครับมีเลข4แน่นอน เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มเนาะสามารถ ทักแชทผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะ ทักแชทผมได้เลยเด้อนะครับก่อนอั้นนะครับผมนะ เอาไปก่อนตัวหลังนะครับเอาไปก่อนตัวหลังนะครับก่อนอั้นเด้อ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะทักแชทผมตอนนี้เลยเด้อนะครับทักแชทตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะ <laughs> สีอะไรเอ่ยนะครับที่โคตรดังเลยนะครับสีอะไรเอ่ยที่โคตรดังเลยนะครับต้องบอกคำว่าโคตรดังพี่น้อง นะสมกับคำนี้อีหลีนะครับสีอะไรเอ่ยนะครับ <laughs> โคตรดังดังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ดังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ จนฮอดซุมือนี่นะครับนะจนฮอดซุมือนี่ <laughs> ก็ยังดังอยู่ นะ ก่อนอั้นครับทุกคนก่อนอั้นรัฐบาลนะ รัฐบาลนะจ๊ะ รัฐบาลก่อนอั้นนะครับทุกคนคิดว่าเลขอะไรสามารถพิมพ์มาได้เด้อนะครับสามารถพิมพ์มาได้เลยนะ เดี๋ยวรอคนสักครู่หนึ่งนะครับรอคนแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะสำหรับใครต้องการเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับเนาะเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับสามารถเข้าไปเอาได้ในกลุ่มนะครับทักแชทผมมาเลยเด้อนะครับทักแชทผมมานะครับหรือไม่ก็ง่ายๆจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจิ้มแล้วนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนมากมีคนพิมพ์มานะครับ647494นะครับ647494อยู่ในนั้นนะครับ อยู่ในถ้วยนะครับอยู่ในนั้นนะครับ <laughs> มาทุกคนพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับเห็นหัวแวบๆครับผม <laughs> 64แน่เลยตอนนี้ว่า ก่อนอั้นนะทุกคนก่อนอั้นนะครับก่อนอั้น นะยื้อไว้ไม่ไหวแล้วนะครับ64นะทุกคนนะ สำหรับใคร ผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนนะครับใครหลายๆคนยังตามเลขนี้อยู่นะครับนะ ผมก็ยังเชื่อว่าใครหลายๆคนยังตามเลขนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าพี่น้องนะครับเอาเป็นว่านะครับซื้อหาได้ก็หา หาบ่ได้ก็บ่หามันล่ะเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะครับเนาะสำหรับเลขอั้นอะไรก็ คำมันอั้นก็ นะถ้ามันอั้นก่อนก็ไม่ต้องซื้อนะครับเอาจังซี่ดีกว่านะครับ <coughs> จิ้มแล้วเข้าไม่ได้ค่ะ <coughs> เปลี่ยนอย่างเนาะ <coughs> 64ทุกคน64ครับผมนะใครหาได้หาเด้อนะครับเนาะมันดังตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละนะครับนะ แต่ผมนะครับได้เลข64นี้มานะครับได้เลข64นี้มานะครับคิดว่า งวดนี้นะครับ น่าจะโปพี่น้อง งวดนี้น่าจะโปนะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับ นะถ้าไม่มั่นใจผมไม่ออกมาให้ก่อนนะครับเนาะบอกออกมาให้ก่อนพี่น้องนะครับนะครับใครชอบเลขตัวนี้นะครับนะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ สามารถตัดสินใจได้อีกทีนะครับนะถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับก็ถือว่าใจตรงกันเนาะ 64ครับผม6446นะสำหรับใครที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ คุณจำปีทิพย์มงคลนะครับตามตลอดนะครับขอบคุณครับ ซื้อแล้วค่ะ64ครับผมครับ ก่อนอันเด้อ6446เด้อ <laughs> แคปไม่ได้ค่ะนะครับ6446จดไว้ก็ได้ครับผมนะสำหรับใครที่แคปไม่ได้เนาะ โอเคจ้าทุกคน6446ครับผมมากบอมากบอถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะนับ1ถึง5จบแล้วนะครับนับ1ถึง5เดี๋ยวผมเอาลงเลยนะ นับ1ถึง5เอาลงเลยนะทุกคนนะครับนับ1ถึง5ผมจะปิดแล้วเด้อนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับทุกคนโอเคครับผมนะ ชอบไหมชอบไหม มากว่าพี่น้อง <laughs> นะอันทั้งปีค่ะใช่แมนแมนครับ ว่าอีกถึงอีกครับผม ผมมีลอตเตอรี่ชุด5ใบ564มี1ชุดครับผมอู้นะครับนะขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีเด้อ เลขสวยเหมือนกันนะ564นะครับเลขเรียงด้วยนะครับ <coughs> ก็ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะออกเลขหามไหมนะครับก็บ่ฮู้คือกันนะครับ <coughs> ใครที่รอเลข3ตัวก็รอได้นะครับหรือใครที่ต้องการ แบบเลขชุดเต็มนะครับต้องการเลขชุดเต็มไม่ว่าจะเป็นแนวทางต่างๆเนาะ นะครับสามารถ ทักแชทผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งวิธีการเข้ากลุ่มนะครับ อันแต่ต้นปีจนสิ้นปีแล้ว <laughs> บอกจากเทีย <laughs> งวดนี้แหละพี่น้องงวดนี้แหละนะครับงวดนี้แหละ คุณทากูทากูมักค่ะสันเดวานะครับนะ ชอบนะครับทุกคนเอาที่ตัวเองเลยเอาที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบนะไม่ต้องบังคับกันนะครับนะผมชอบนะครับผมถึงให้นะครับถ้าผมไม่ชอบนะครับผมไม่ได้ให้หรอกนะ นะถ้าทุกคนชอบทุกคนก็สามารถจับมาเล่นได้เลยนะครับ เลาะหาได้เลยพี่น้องนะครับ <laughs> คุณวัชรินยิ้มหวานมากค่ะนะครับขอบคุณครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วเด้อนะครับจบไลฟ์สดนี้ขออนุญาตลบคลิปนะครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกๆคนหลายๆครับผม นะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วทีนี้นะครับ
จะอยู่ตรงนี้ ถ้าจะอยู่ตรงนี้หนูเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นนะ
โชคดีทุกคนนะครับโชคดีทุกคนนะเลขมันไม่ออกไกลหรอกทุกคนนะครับมันอยู่ออกแถวๆใกล้ตัวห้องลีละนะครับสังเกตดีๆหนึ่งนะครับสังเกตดีๆหนึ่งนะครับป้ายทะเบียนรถสองเลขที่บ้านนะครับนะเอาที่มันตรงเอาที่มันตรงกับแนวทางที่เราได้มานะครับถ้าไม่ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหรือว่าซื้อไว้ก็ได้นะครับเนาะเอาที่ห้องมากนะครับแต่สำหรับผมนะครับแนวทางทุกแนวทางนะ <coughs> มันจะตรงกับเลขของผมอยู่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นเลขรอบๆตัวนะครับเลขทะเบียนรถเนี่ยเลขบ้านเนี่ยนะครับ เลขอายุเลขผมก็เคยถูกหลายๆเลขที่แบบมันอยู่รอบๆตัวของผมนะครับ อย่างเช่นเลขอายุผมนะครับ38ผมก็ได้มาเต็มๆนะครับ38ผมก็ได้มาเต็มๆช่วงนั้นผมก็ให้ไป38เต็มๆเป็นเลขสายด่วนนะครับก็ได้ไปเต็มๆนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเลขมันไม่อยู่ไกลหรอกมันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับเนาะก็ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมันๆเฮงๆร่ำรวยทุกคนครับผมเนาะโชคดีทุกคนนะครับนะโชคดีครับซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถือขอให้มันขอให้เฮงครับผมนะโชคดีทุกคนนะไปแล้ว